สวัสดีครับผมนายหน้าที่ดินมีที่ดินทองทำเลทองมานำเสนอนะครับ ที่ดินผืนนี้สวยมากนะครับเป็นที่ดินทำนาติดถนนเลยนะครับดูนะครับ ที่ประมาณ 20 ไร่นะครับ ขายไร่ละ 1.5 ล้านครับ ตอนนี้ที่ดินอยู่ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองครับตำบลหนองกระรอกนะครับ ที่ดินนี่ครับตั้งแต่ตรงนี้ครับยาวไปถึงนู่นครับสุดถนนเนี่ยประมาณ 20 ไร่ครับแบ่งเป็น2แปลงนะครับ เราขายยกแปลงนะครับ ตรงนี้เป็นที่สวยมากนะครับโอ้โหมีน้ำไฟเสาไฟถึงแน่นอนครับติดถนนห่างจากโรงเรียนไม่กี่ร้อยเมตรนะครับทำเลดีมากครับ ข้างหลังจะมีคลองอยู่นะครับทำนาได้ปีละ2 ครั้งนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับคุณโป้ 0945641208 หรือใครจะมาฝากขายที่กับผมก็ได้นะครับที่เบอร์ 0945641208 รีบเลยนะครับ ที่นี้ทำเลทองนะครับต้องรีบมาจับมาจองนะครับเพราะว่าโอ้โห เป็นที่ที่สวยมากครับ